มีหรือเปล่าครับทุกคน อ่าเหลืองเหลืองเลยครับทุก เอา มีนะครับทุกคนดิ้นอยู่ เลยครับ ทุกคนอ่านี่ครับตัวเลข ปลาไหล ทีเลยครับ นี่ทุกคน อ่ะครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคน อ่ะครับก็เช้านี้มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับก็เช้านี้มาดูอ่า บักลันดักปลาไหลนะครับทุกคนก็เมื่อวานก็เอามาใส่ไว้ทั้งหมดห้ากระบอกลันนะครับก็ อ่า วันนี้จะได้ปลาไหลหรือเปล่านะครับทุกคนก็รอบก่อนก็ดักหกกระบอกก็ได้ไป กลับไปชั่งก็ได้ประมาณสองกิโลกว่าๆเกือบสามกิโลนะครับปลาไหลก็พอได้ผัดเผ็ดนะครับทุกคนก็เมื่อวานก็เอามาใส่ไว้อีกห้าลูกนะครับเพราะว่าได้อ่าเหยื่อมาก็ไม่เยอะนะนะครับก็ได้แค่ห้าลูกนะครับที่เอามาดักไว้เมื่อวานแต่ว่าก็ อ่ะไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันตอนกู้นะครับเหยื่อก็คือรอบนี้ก็คือเป็นปลานิลย่างนะครับทุกคนก็ปลานิลไซส์ขนาดสองนิ้วสามนิ้วนะครับก็ลูกละตัวนะครับก็ได้มาเมื่อวานก็ห้าตัวนะครับปลานิล แล้วก็เอามาย่างแล้วก็ใส่บักลันนะครับเอาไปลุ้นลุ้นกันเลยนะครับทุกคนจะได้ตัวหรือเปล่านะครับบักลันของเราเช้านี้กันนะครับไปกันเลยครับผมทุกคน <coughs> ก็ ดัก หมายนี้นะครับทุกคนรอบนี้ นี่ครับหมาย อยู่ตรงไหนแล้วเมื่อวาน บักลันบักลัน เอา หายแล้ว เมื่อวานใส่ไว้ตรงไหน เดี๋ยวนี้หรือเปล่านี่นี่ทุกคนโล่แล้วครับ ท้ายโล่เดี๋ยวก็จะดึงขึ้นมาเลยนะครับ บักลัน ลูกเลขของเรา ได้หรือเปล่าครับผม ไม่มีนะครับทุกคน แห้ว ลูกเล็ก เหี่ยว เหี่ยวนะครับลูกแรก อ่ะ ลุ้นกันลูกที่สองนะครับผม ก็ห้ากระบอกนะครับทุกตัวใส่ ห้าลูก จะได้กี่ตัวนะครับวันนี้เช้านี้ สงสัยแถวนี้ปลาไหลไม่ ไม่มีนะครับทุกคน แต่ที่สวยมากเลยครับ ที่ ตรงป่าแบบนี้ น่าจะเข้านะครับ อ่ะนี่ กระบอกที่สองของเรา กลึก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  มีหรือเปล่าครับทุกคน อ่ะ มีครับผม มีทุกคน อ่ะ ดิ้นอยู่ครับ อ่าเหลืองเหลืองเลยครับทุกคนเห็นหรือยังครับ มีนะครับ กระบอกนี้ ไม่เข้า ลูกหนึ่งลูกนี้เข้านะครับทุกคน นะครับเหลืองเหลืองเลยครับปลาไหล ก็ได้กินปลาไหลอีกแล้วครับ ทุกคน นี่ครับ มีนะครับ กระบอกนี้ อีกกระบอกไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวเรา ตั้งไว้ก่อนนะครับทุกคน อ่า อ๋อเดี๋ยวเรามาลุ้นในนี้กันอีกสองกระบอกนะครับ ในนี้ใส่ไว้สองกระบอก ในนี้สองลูกนะครับทุกคนสองกระบอก อ่ะนี่ครับ อยู่ตรง กอนี้ อ่ะ ไหน กระบอกลันอ่ะนี่ครับ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าครับทุกคน มาอะไรไม่มี อีกกระบอกหนึ่งครับ กระบอกหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ทุกคน อ่านี่ครับ กระบอกหนึ่ง ไม่มีนะครับทุกคน ไม่เข้านะครับปลาไหล ก็เหลืออีก กระบอกหนึ่งครับทุกคน เอามาเล่กันโบกสุดท้ายเลยครับผม กระบอกสุดท้ายของเรา เข้าหรือเปล่าครับผมทุกคน นี่ ลงมาก็เหยียบแล้วครับทุกคนกระบอกสุดท้าย อ๋อ มีนะครับทุกคนดิ้นอยู่นะ ปลาไหล อ่า เข้านะครับกระบอกนี้ ทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้สองกระบอกนะครับทุกคนได้ผัดเผ็ด เดี๋ยวเราไปเทปลาไหลกันครับ อ่าครับทุกคนก็เข้าสองกระบอกนะครับเดี๋ยวเราก็มาเทกันเลย นะครับปลาไหล ที่เราได้อ่าเช้านี้นะครับดักห้ากระบอก ได้สองบอกนะครับทุกทุกคนก็ได้ ปลาไหลผัดเผ็ด อ่ะ เทกันเลยครับ คุณอ่านี่ครับตัวแรก ปลาไหล เทกระบอกนี้กันครับ เทเลยครับ นี่ทุกคน กระบอกนี้ หนึ่งตัวครับ อ่าก็เหยื่อนี้นะครับทุกคน ปลา นิลย่างนะครับ อ่ะนี่นะครับเช้านี้ผลงานทุกคน ปลาไหลสองตัว ก็ได้ อ่ะกับข้าวนะครับทุกคนได้กับข้าวได้ผัดเผ็ดนะครับก็ดักแค่ห้ากระบอกก็ได้สองตัวก็ ยังถือว่าหมานนะครับทุกคนหมานหมานเลย นะครับได้กับข้าวนะครับปลาไหลสองแต้มสองตัว อ่ะก็ โอเคนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานเหมือนเดิมนะครับทุกคนปลาไหล อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามีเหยื่อก็จะค่อยพามาดักกันใหม่นะครับ ก็ใช้เหยื่ออ่าเดี๋ยวทีนี้จะไม่แน่อาจจะทำให้ดูนะครับว่าเราย่างยังไงนะครับ ปลาที่เราใส่กับบอกลันถ้าไม่ย่างก็ต้มนะครับ ส่วนมากผมก็จะ อ่าใช้ปลาต้มและก็ปลาย่างนะครับ ทุกคนเอา โอเคครับผม